ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับวันนี้นะครับ เราก็อยู่ในแอปนะครับไทยเชสดูเอลนะครับมาพบกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ ผู้เล่นทางบ้านเปิดเบี้ยตำแหน่งนี้ขึ้นมานะครับกลับไปครับ นะครับยันขึ้นไปนะครับ เสริมเม็ดขึ้นไปนะครับ เป็นกับผู้เล่นทางบ้านครับผู้ที่มีเรตติ้งครับ 1,491 นะครับ เบี้ยริมมานะครับ ไปครับ เปิดเบี้ยคู่กลางขึ้นไปนะครับ เบี้ยริมคู่ริมมาอีกแล้วนะครับ ไปครับเสริมโคนครับ เสริมเม็ดนะครับ เดินโคนขึ้นไปครับ เปิดเบี้ยตำแหน่งนี้ขึ้นมานะครับ ไปครับ ม้ามาแล้วนะครับ ม้ามาแล้วนะครับ ม้าไปครับ เป็นม้าเทียมนะครับขุนพลเดี่ยวนะครับสู้กับม้าซ้ายนะครับโดนกดนะครับกดตำแหน่งนี้นะครับก็ นะครับ เราก็เอาเรือนะครับมากดขุนเหมือนกันครับ โคนขึ้นมาตำแหน่งนี้นะครับก็ เปิดหน้าบ้านสู้ไปเลยนะครับกินนะครับ โคนไปครับ กินเบี้ยตำแหน่งนี้นะครับก็ ม้านะครับ ไปครับถ้าเอาเม็ดไปเนี่ยเราจะโดนไล่นะครับเสียจังหวะนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับถ้ารถ ทิ่มตำแหน่งนี้ขึ้นมานะครับ ก็ กินกันนะครับความสัมพันธ์ยังอยู่นะครับ กินครับ เขาจะได้แท่นเม็ดนะครับแท่นเม็ด ถ้าเราไม่ให้เรากินฟรีครับนะครับ บ้านเราจะดีหรือเปล่านะครับ บ้านเราจะดีหรือเปล่านะครับ ดันขึ้นไปนะครับ ดันขึ้นไปผมว่าดีกว่านะครับ ไปครับ ดันขึ้นไปนะครับ เพราะตรงนี้เป็นหน้าบ้านของเรานะครับ เอาเม็ดมาไล่นะครับ เอาเม็ดมาไล่นะครับก็ กลับนะครับผมว่ากลับดีกว่านะครับ กลับมาเป็นม้ายงขวานะครับ ขุนขึ้นนะครับขุนขึ้นตำแหน่งนี้ก็ ไปครับเม็ดครับ เม็ดไปเลยนะครับ ไล่มาในตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้เราปักโคนขึ้นไปได้ไหมครับ นะครับ ปักโคนขึ้นไปนะครับ ไปครับ ปักโคนขึ้นไปนะครับ เจอกับม้ายงซ้ายนะครับ กินเรานะครับตำแหน่งนี้เราสมควรต้องกินอะไรก่อนดีครับ กินม้านะครับ กินม้าลุกขึ้นไปนะครับ กินม้าครับ กินม้าไปก่อนครับ มาครับก็ ตำแหน่งนี้ก็ไปต่อครับ ไล่นะครับ นะครับ แรงจัดปลัดบอกจริงๆครับตำแหน่งนี้นะครับ ม้ากลับมาในตำแหน่งเดิมนะครับ หรือเอาม้าไปกันไว้ก่อนครับ ม้าน่าจะฉีกออกไปนะครับ ไปครับฉีกออกไปข้างกระดานนะครับ นะครับ มาตำแหน่งนี้นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ปลอดภัยขึ้นนะครับก็ ตำแหน่งนี้เราน่าจะเอาอะไรขึ้นไปดีครับ ขุนนะครับ ขุนขึ้นไปยืนนะครับ ดีหรือเปล่านะครับ ขุนไปเลยครับ นะครับ เรือมากดเราไม่ต้องใส่ใจนะครับ ก็ ตำแหน่งนี้ครับตีเบี้ยคู่ขึ้นไปนะครับ ไปครับ เบี้ยคู่ขึ้นไปครับ เสริมโคนขึ้นมานะครับเสริมโคนเราก็ต้องเสริมด้วยนะครับ ไปครับ แทงเบี้ยขึ้นมาแล้วนะครับ แทงเบี้ยตำแหน่งนี้ ลอยเบี้ยริมดีไหมครับนะครับ ลอยเบี้ยริม กดดีกว่านะครับ เอาเรือสองลำมาประกบคู่นะครับ เรามาดูขุนนะครับขุนสีขาวจะทำอย่างไรนะครับ เอาเรือออกคลองนะครับเรือมาจับ น่าจะมาดัดหลังได้นะครับตำแหน่งดัดหลังนะครับ ตำแหน่งนี้เขาไม่กลัวเรานะครับ เสริมโคนขึ้นไปไหมครับ เสริมโคนขึ้นไปนะครับ ไปครับ เสริมขึ้นไปครับ เรือของสีขาวนะครับที่อยู่ตำแหน่ง จอจานนะครับต้องผูกโคนครับจอจานหนึ่งนะครับต้องผูกโคนครับเป็นภาระนะครับ มาตำแหน่งชอช้างนะครับชอช้างสีของไก่เก้าฟ้านะครับของสีดำนะครับก็เป็นตัวกันนะครับกันได้ดีมากแล้วก็รอจังหวะโจมตีนะครับอ่ะคุณต้องหลบนะครับ คุณหลบในตำแหน่งนี้นะครับก็ กินไปก่อนได้ไหมครับ หรือเสริมม้าขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เสริมม้าเบี้ยกินกินนะครับ แทงโคนเข้าไปนะครับโคนต้องถอยไหมครับ จังหวะนี้กินไปก่อนครับ เปิดหน้าบ้านก่อนครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับก็ ไปครับ คนต่อไปเลยนะครับ ไปครับ คือต้องการครับต้องการจะเอาเรือออกไปเล่นให้ได้นะครับ ไหลโคนขึ้นมานะครับไหลโคนขึ้นมาตำแหน่งนี้เอาม้ากินเบี้ยได้กินโคนได้ไหมครับ นะครับ ไปครับ กินโคนไปเลยนะครับ เรือกินโคนขาดนะครับ ไปครับ
ใจตกใจขวัญอ่อน
มีเพื่อนมาแซวนะครับไก่ก้าวฟ้ากำลังทำคลิปนะครับ เขาบอก ขวัญอ่อนนะครับตกใจถอยม้ากลับมานะครับลุกไปหนึ่งทีได้ไหมครับ ลุกไปหนึ่งทีนะครับ ลุกครับ นะครับลุกไปหนึ่งทีนะครับ ขุนหลบนะครับขุนหลบตำแหน่งนี้ก็ เดินโคนครับเดินโคนไปไล่ม้าได้ไหมครับ นะครับ เดินโคนไปไล่ม้าโดนลุกนะครับไม่ดีนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ไก่ก้าวฟ้าจะเดินอะไรดีนะครับ เดินม้าอีกตัวหนึ่งไปไล่เรือได้ไหมครับนะครับเดินม้าไปไล่เรือ จะมากดกินเบี้ยเราในอนาคตครับจะมีปัญหานะครับ เดินม้าไปไล่เรือแล้วทำอะไรต่อครับ ทำไงจะเรือออกไปสองลำเอาเรือออกเลยได้ไหมครับนะครับ เอาเรือออกมาสองลำเลยครับ ผมว่าดีกว่านะครับ สร้างความพร้อมครับเพราะว่าติดคนตัวเองคนตัวเองไม่สามารถจะ ไปทางอื่นที่สะดวกสบายได้นะครับ ขุนติดนะครับขุนติดตำแหน่งนี้นะครับ เราเอาโคนปักไล่ม้าได้ไหมเอ่ยนะครับ หรือว่ายืดเรือครับ นะครับ ยืดเรือไปนะครับ ทำท่าจะไปลุกนะครับ เรือของสีดำนะครับตอนนี้พร้อมทำงานกว่านะครับ ม้าของสีดำเนี่ยตอนนี้คุมเชิงเบี้ยที่อยู่ตำแหน่งชอช้าง6นะครับ ถ้าตรงนี้แตกเมื่อไหร่ไก่ก้าวฟ้าก็แย่นะครับเพราะว่าเบี้ยของสีขาวก็พร้อมที่จะหงายครับเบี้ยชะเง้อหงาย อ่ะขุนมานะครับขุนมาตำแหน่งนี้เราก็เอาเรือไปอีกลำนะครับ เสริมนะครับเสริมสาครนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังให้ กำลังใจให้ไก่ก้าวฟ้าด้วยนะครับตำแหน่งนี้ครับผูกนะครับ ผูก เสริมนะครับ ตอนนี้นะครับเขาจะเอาม้ามานะครับ เรือเราอาจจะขาดได้นะครับ เอาม้ามารุกเรานะครับจังหวะนี้เราม้าไปอีกตัวนะครับ เสริมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ กันตามม้ารุกด้วยนะครับ ถ้าจะรุกก็เรือเรากินเนี่ย เรือที่อยู่ขวามือนะครับของสีดำนะครับก็จะขาดนะครับ ตอนนี้เราเสริมนะครับตัวใหญ่4ตัวนะครับขึ้นไปนะครับ จุดมุ่งหมายนะครับคือแม่ทัพนะครับของสีขาวนะครับ จะเผด็จศึกได้ไหมนะครับเรามาดูกันต่อนะครับเอาเรือม้านะครับมาโยนให้โคนกินนะครับ โคนกินตำแหน่งนี้นะครับ เอาเรือนะครับ ลุกไปก่อนหนึ่งทีนะครับ ครับ ลุกครับ แล้วค่อยนะครับเอาม้านะครับ กินเบี้ยนะครับ กินเบี้ยไปครับ ตาต่อไปเราจะกินม้านะครับแล้วก็เอาม้าไปลุกจนครับที่ตำแหน่งกอไก่2นะครับ จังหวะนี้ครับ เอาม้าถอยไปนะครับ ตำแหน่งนี้เอาม้าไปลุกนะครับ จนไหมครับ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ชอบกดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ไก่เก้าฟ้าครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับตำแหน่งนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะครับไก่เก้าฟ้าก็ยกม้าขึ้นไปนะครับลุกที่ตำแหน่ง กอไก่นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ